กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสยองซะไม่มี ขึ้นชื่อว่าเรื่องราวสุดสยองขวัญนนั้น มันก็เป็นอีกหนึ่งสีสันบนแพลตฟอร์ม YouTube และแน่นอน ว่าไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน เรื่องราวแบบนี้ก็ยังคงน่าติดตาม และก็น่าค้นหาอยู่เช่นเคย และนี่คือ เจ็ด อันดับคลิปผีที่ห้ามดูคนเดียวตอนกลางคืน แต่ผมขอเดาว่า ยังไงท่านผู้ชมก็ต้องมีคนบางคนเนี่ยแอบดูตอนกลางคืนอยู่อย่างแน่นอน อันดับ เจ็ด ยูทูบเบอร์นามว่าโจนาคิดว่าในบ้านของเขานั้น มันจะต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ และคนดูที่ดูคลิปเขาอีกหลายพันคนก็เชื่อว่ามันคงจะเป็นแบบนั้น เขาจึงเริ่มไปซื้อเครื่องตรวจจับมาตรวจหาวิญญาณ และผลลัพธ์มันก็ออกมาแบบนี้
Damn, it's going wild.
Bro, we should do a roll.
Whoa.
Is Vardon making you mad?
Am I making you mad?
I think we're like taunting it too much.
Yo, seriously, that ass? Yo, I'm actually scared, Nubar.
Huh?
Please, bro. Yo.
เขาไม่ยอมหยุดเขารุกหน้าต่อโดยการท้าทาย ว่าถ้าหากพลังงานบางอย่างเนี่ยมันมีอยู่จริง ก็ขอให้ทำอะไรบางอย่างเสียสิ ทำให้ของตกก็ได้ หรือว่าทำให้เกิดเสียงอะไรก็ได้ และทันใดนั้น
If you're here, move an object or move something around us. Please.
Make a sound.
Dead ass, bro. I heard that. Dead ass. I have chills right now.
Oh my god!
Well, we can't see it.
Yo!
ก็มีสิ่งของตกลงอยู่ในอีกห้องหนึ่ง ทั้งทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลยสักคน อันดับหก ผีรักสุขภาพ อันที่จริงแล้วถ้าหากว่าเราละสังขารกายหยาบไปแล้ว การออกกำลังกายก็อาจจะไม่จำเป็นอีกเลย แต่ทว่าก็ยกเว้นกับดวงวิญญาณดวงนี้ ที่ชอบออกมายกแขนยกขาในยามค่ำคืน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง
Watch how this ghost is working out. You can see this.
ไม่แน่ว่าตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาอาจจะเป็นนักกีฬาก็เป็นได้ ในเมื่อคลิปนี้โด่งดังขึ้น ก็มีผู้คนเริ่มทยอยให้ความสนใจ และก็เข้ามาเยี่ยมชม จนสุดท้ายก็โป๊ะแตก เพราะไอ้ที่มันขยับอยู่นั้นน่ะ มันเป็นเพียงแรงเฉื่อยเฉยๆ หาได้มีผีมาออกกำลังกายไหม แม่ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ถ้าว่าคนมันอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ ท่านผู้ชมและคิดยังไง <laughs> อันดับห้า ท่านผู้ชมเชื่อเรื่องการกลับมาหาคนรักหลังจากที่เสียชีวิตไปหรือเปล่า ที่เขาว่ากันว่า สามวัน เจ็ดวัน วิญญาณจะกลับมาหาคนที่เขารัก และในคลิปนี้ก็อาจจะมีคำตอบก็เป็นได้ คุณตาที่กำลังนอนอยู่นั้น แต่แล้วจู่ๆก็มีกลุ่มควันปริศนาลอยเข้ามาหาคุณตา และดูเหมือนว่าคุณตาจะพยายามสื่อสารกับพลังงานดังกล่าวอีกด้วย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวิญญาณของคุณยาย อาจจะกลับมาหาคุณตาก็เป็นได้ อันดับสี่อาบังสองคนนี้ผมขอรวมกันไปเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาเป็นบังเหมือนกัน พวกเขามักจะออกไปล่าท้าผีอยู่บ่อยๆ และหลายๆ ครั้ง พวกเขาก็อ้างว่าได้พบกับยิน หรือดิน ที่แปลว่าผีหรือปีศาจ เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติชนิดหนึ่ง และสิ่งเหล่านี้มักจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงาดำๆที่มีดวงตาสะท้อนแสง
بسم الله الرحمن الرحيم. وش ذا؟ بسم الله. وش وش وش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وش ذا؟ في شيء يتحرك. بسم الله. تشوفون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وش هذا؟ لكل لمبة بس. بسم الله. بسم الله. ما أدري وش هو. بقرب له. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
ประตู หน้าต่างที่มันเปิดปิดเองได้
آه إيه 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 إيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم إيه. إيه إيه إيه.
สิ่งของที่ไม่คิดว่ามันน่าจะขยับได้ แต่ทว่ามันก็ขยับได้ และท้ายที่สุด พวกเขาก็ยังออกมาในรูปแบบมนุษย์อีกด้วย
لم يطار. إيه بسم الله. مين انت؟ مين انت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شاب، يا شاب. إيه بسم الله.
رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا كل شيء يا مقتول. طبعا أعوذ بك يا قاتل يا مقتول، أعوذ بكلمات الله التامات. بسم الله بسم الله بسم الله. هاي خطواتك جن، والله جن قسما بالله إنك. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك.
ท่านผู้ชมและคิดยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้ อันดับสาม เกลียวกราด ชายคนนี้ได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังออกมาจากประตูของเขา เขาจึงรีบไปดู จึงพบว่าแน่นอนหลังจากนั้นเขาก็รีบนำกล้องมาบันทึกภาพ ลูกบิดมันหมุนเองอย่างบ้าคลั่ง ราวกับว่าจะพยายามเข้าไปข้างในให้ได้ แต่ทว่าอีกฝั่งหนึ่งของประตูนั้น กลับไม่มีใครอยู่เลย หนำซ้ำมันก็ไม่มีเชือกหรืออะไรที่ทำให้ผิดสังเกต แต่ที่เราต้องขอยอมรับก็คือใจของคนถ่าย ที่หายใจหอบด้วยความกลัว แต่ทว่าเขาก็ข่มมันเอาไว้ก่อนที่จะบันทึกคลิปนี้เอาไว้ได้ และพวกเราก็ได้ดูคลิปหลอนๆกันอันดับสอง ยูทูบเบอร์นามว่าเวทแดน อ้างว่าภายในบ้านของเขาอาจจะมีวิญญาณสิงสู่อยู่ก็เป็นได้ เพราะว่าประตูห้องนอนของเขามันมักจะปิดเองอยู่บ่อยๆและคราวนี้เขาจึงรีบไปเอากล้องมาถ่ายให้ดู ซึ่งประตูมันก็ปิดอยู่จริงๆ แต่ทว่าเมื่อเข้าไปในห้องแล้ว เรื่องนี้อาจจะโอละพ่อก็ได้ เพราะเขาเปิดหน้าต่างเอาไว้ ลมจากหน้าต่างนั่นเองที่มันทำให้ประตูปิด แต่ทว่าเขาไม่ยอมแพ้ คราวนี้เขาลองอีกรอบ โดยปิดหน้าต่างเอาไว้ และผลที่ได้มันก็คือ ประตูมันก็ยังปิดอยู่ดี อันดับหนึ่ง ในคืนวันฮาโลวีน ชายคนนี้ตัดสินใจที่จะขับรถออกจากตัวเมืองไปไกลมากกว่าหนึ่งร้อยไมล์ เพื่อทำการสำรวจบ้านร้างแห่งหนึ่ง
Hello and good Halloween. Yes, it is Halloween.
เขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ไฟฉายของเขาก็ดับบ้าง ติดบ้าง และเขายังพบร่องรอยต่างๆ พบชาม พบอะไร และมันอาจจะเคยมีใครอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็เป็นได้ เขาเดินสำรวจไปจนกระทั่ง สี่สิบ นาทีผ่านไป เขาก็คิดว่าน่าจะสมควรแก่เวลาแล้ว จึงทำการพูดปิดคลิป และในช่วงหนึ่งที่แสงไฟมันสาดไปที่หน้าต่างบ้านร้างนั่นเอง แสงมันก็สาดไปโดนเข้ากับอะไรบางอย่าง
So, okay, this babbling thing again. Um, should I just say bye? Um, or, um, or, or.
ผู้หญิงใส่ชุดสีแดง ผมยาวสีดำ กำลังยืนจ้องเขาอยู่ ในตอนแรกเขาก็ไม่รู้ตัว จนเขาเอาคลิปกลับมาตัดต่อ และเขาก็พบเห็นความผิดสังเกตอันนี้ได้ อันดับศูนย์ บันไดเดินได้เอง อ่า เอาจริงๆอันนี้มันก็เหมือนไอ้ ไอ้ ไอ้ที่ยก ยกบาร์ยกเวทอะไรตะกี้นะครับ มันก็คือแรงเฉื่อยนั่นแหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บาย สวัสดีครับ ฝันดี ผีเต็มเตียง